สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Man Brick นะครับ และวันนี้เราอยู่ที่ Asiatique ในงาน Disney 100 Village ครับ และวันนี้เราจะมาทำ vlog พาชมในโซน Marvel ใน Disney 100 Village นี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้เราอยู่กับอังเปาสตูดิโอนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ตัว i ตรงนี้เลยครับ บริเวณด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีไอรอนแมนตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดู อันนี้จะเป็นบัตรของผมกับบัตรของอังเปานะครับ ผมจะเป็นตัว Black Panther กับอังเปาเป็นไอรอนแมนครับผม เข้ามาโซนแรกก็จะประมาณนี้เลยครับ โย แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ comic ของ Marvel นะครับ และนี่นะครับก็เป็นลายเซ็นสแตนลีย์ของจริงเลยครับ bro อย่างเท่เลยครับ เราเดินมาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของ comic อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็สแกนนะครับ มีของเร็วแบบนี้ โอเค แล้วก็เดินมาต่อไป อันนี้เท่มากครับ เป็นบารักโอบามานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น armor ของ Iron Man Mark ต่างๆนะครับ เท่มากครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ Captain America นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโล่ต่างๆ แล้วก็มีเป็นของ Falcon โล่จากซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier ครับ อันนี้จะเป็นสะพานลอย
อังเปาเขาพยายามจะยกค้อนทอโยเนียขึ้นมานะครับ แต่เขาทำไม่สำเร็จครับ ยกยังไงก็ไม่สำเร็จ ตัดภาพมาที่ลีโอตอนยกครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นโซน Doctor Strange นะครับ ว้าว ตรงนี้จะเป็นจากซีรีส์ WandaVision แล้วก็จากซีรีส์ She-Hulk นะครับ นี่ก็จะเป็นโมเดล Iron Man โมเดล โอ้ อันนี้เป็น Nano Gauntlet นะครับ Black Panther ตรงนี้จะเป็น VR โซนของ Iron Man นะครับ แล้วก็เป็นโมเดลต่างๆ เฮ้ย อันนี้เหมือนเกมใน Play 5 เลย นี่ผมไปเล่นที่บ้านก็ได้นะเนี่ย โอ้ ตรงนี้เท่มากเลยครับ โอ้ ตรงนี้เป็นพวก Funko Pop ต่างๆนะครับ โอ้ โอ้โห bro เราก็จะออกจากโซนมาเวลแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ
นอกจากจะมีโซน Marvel นะครับ ยังมีเป็นโซน Star Wars Experience นะครับ แต่ Leo ไม่ได้ไปมากครับ เพราะว่าตอนนั้นเวลาเหลือน้อยมาก แล้วเราต้องรีบกลับแล้ว ต่อจากโซน Marvel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เอาไว้ขายของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล figure เสื้อต่างๆ ทั้งของ Marvel Star Wars Disney เยอะแยะเลยครับ อันนี้เรารีบถ่ายเพราะว่าตอนนั้นเราต้องรีบกลับแล้วครับ ครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ คลิปนี้จะเป็น vlog สั้นๆ ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ขออภัยด้วยถ้าพูดเร็วไป แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ